ครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดภูเก็ตกันต่อนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับก็ยืนยันถึงนักท่องเที่ยวกลุ่มเสี่ยง 8 ประเทศแถบแอฟริกานะครับที่อยู่ในภูเก็ตจำนวน 12 คน ซึ่งล่าสุดทางตม.นะครับก็ได้ยืนยันว่าผลตรวจไม่พบเชื้อแต่อย่างใดแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ขอความ ร่วมมือจากพี่น้องประชาชนจงให้ความเชื่อมั่นกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐในพื้นที่ครับ พันตำรวจเอกธเนศสุขชัยนะครับผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยความคืบหน้าการติดตามตัวนักท่องเที่ยวกลุ่มเสี่ยง 8 ประเทศแถบแอฟริกาในการเฝ้าระวังเชื้อโอไมครอนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับโดยในขณะนี้นะครับนักท่องเที่ยวกลุ่มดังกล่าวอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่แล้ว แล้วก็ได้ตรวจเชื้อแล้วด้วยวิธี RT-PCR พบว่ามีความปลอดภัย ซึ่งจะเป็นข่าวที่จะทำให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ต สบายใจมากขึ้น รวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยที่จะมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับทั้งนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เน้นย้ำการประชาสัมพันธ์ไปยังโรงแรมบ้านเช่าที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้เข้าพักนะครับขอให้แสดงความรับผิดชอบต่อสังคม ด้วยการทำพรบคนเข้าเมืองด้วยการแจ้งที่พัก ซึ่งเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จในการติดตามนักท่องเที่ยวในภูเก็ต 100% ครับซึ่งหากตรวจพบว่าไม่มีการแจ้งที่พักก็ทางเจ้าหน้าที่สามารถที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นอกจากนี้นะครับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตก็จะมีการตรวจหาเชื้อตั้งแต่ท่าอากาศยาน ดังนั้นนะครับก็ขอให้ทางโรงแรมที่พักเฝ้ารอผลการตรวจเชื้อโควิด -19 จากที่โรงแรม และก็กักตัวนักท่องเที่ยวไว้จนกว่าผลจะออกมา หากผลออกมาแล้วนะครับพบว่าติดเชื้อหรือมีอาการเสี่ยงต่อโรคก็ขอให้แจ้งสำนักงานสาธารณสุขในภูเก็ตทันทีครับ